ตอนนี้โน้ตอยู่ที่ไหนครับ
อยู่เพิ่งกลับจากทำงานครับ อยู่ถึงบ้านแล้ว
ที่จังหวัดสระบุรี
สระบุรีครับ
เรื่องของโน้ตที่ตั้งชื่อเรื่องเอาไว้ค่อนข้างจะแม่กวนโอ้ยมาก พรุ่งนี้ค่อยคุยกัน
<chuckles> เออพรุ่งนี้ค่อยคุยกันครับพี่
แล้ววันนี้เราจะได้คุยกันใช่ไหม
เอาคุยกันก่อนคุยกันก่อน
<laughs>
<chuckles>
โอเค พรุ่งนี้ค่อยคุยกัน อันนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับโน้ตเองหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ เกิดขึ้นกับผมเอง แล้วก็มีทีมงานที่ที่ที่รู้สึกได้อีก สี่ห้าคน
ครับผมเกิดขึ้นมานานหรือยังเรื่องนี้
น่าจะราวๆสักเจ็ดแปดปีครับ
อ่ะโอเค ถ้าอย่างนั้นเริ่มได้เลยครับ พรุ่งนี้ค่อยคุยกัน
อ่ะพรุ่งนี้ค่อยคุยกันนะพี่
ครับ
<chuckles> ก็คือเดี๋ยวต้องขออนุญาตเอ่ยชื่อน้องๆในทีมงานผมที่แบบไปเจอเหตุการณ์นี้ด้วยกันเลยดีกว่า เพราะว่า
ได้ครับ
ถ้าจะสมมติชื่อเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวจะสับสน
ครับ
เพราะว่าจะมีคนอยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมด เอ่อห้าคน รวมถึงผมด้วยห้าคนทั้งหมดห้าคนเป็นลูกน้องสี่คน คือต้องบอกก่อนว่าผมเอ่อทำอาชีพเป็นทำเวทีเครื่องเสียงให้เช่าอะครับ
ครับ
ให้เช่าก็ทำงานทั่วไป แล้วก็จะมีวงดนตรีวงหนึ่งซึ่งเช่าเช่าเครื่องเสียงเวทีผมเป็นประจำเป็นวงรำวงย้อนยุควงหนึ่ง
ครับ
อ่ะทีนี้วงรำวงย้อนยุคก็ต้องคู่กับงานวัดละ
ถูกต้องอ่า
คู่กับงานวัด ใช่คู่กับงานวัดทีนี้เอ่อขอไม่เอ่ยชื่อวัด
ครับ
เนาะแต่ว่าเป็นวัดอยู่ในสระบุรีอำเอ่ยอำเภอได้ไหม
ได้เลยได้เลย เอาเอาแคบที่สุดแต่ไม่ต้องไประบุถึงชื่อขนาดนั้นครับผม
<chuckles> อ่า อ่าเป็นวัดหนึ่งอยู่ในอำเภอแก่งคอยเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราไม่เอ่ยเดี๋ยวเราจะมันจะไม่เข้าใจจะเข้าใจยาก
ครับ
เป็นวัดหนึ่งอยู่ในอำเภอแก่งคอยผมก็จะเตรียมไปเล่นงานกัน ซึ่งงานที่จะไปเล่นเนี่ยเป็นงานสรงน้ำพระ
ครับ
งานสงกรานต์สรงน้ำพระตอนกลางวันนะฮะรู้สึกว่าถ้าจำวันที่ได้เป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนซึ่งเหตุการณ์นั้นจำขึ้นใจมาแบบเล่าทีไรก็ไม่เออถึงทุกวันนี้ไม่เคยลืมแล้วที่ที่รายการโทรมาเมื่อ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 ตอนก่อนที่จะมาเล่าเนี่ยนะผมก็กะว่าจะจะว่าจะโน้ตไว้จะบุ๊กไว้อะไรเงี้ยเฮ้ยไม่ต้องดีกว่าเอาแบบสดๆเนี่ยเอาที่เคยเจอเพราะเราเจอมา
ถึงทุกวันนี้เลย ครับ ครับ
จำแม่นเลยอ่ะโอเคก็วันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนจะไปเล่นงานที่วัดนี้เป็นงานสรงน้ำพระซึ่งมันก็เล่นตอนกลางวันอ่าเหตุการณ์มันก็จะเกิดเอ่อวันที่ยี่สิบเมษายนครับเราก็ต้องเดินทางไปตั้งเวทีกันเพื่อจะเล่นจะจะพร้อมแสดงในวันที่ยี่สิบเอ็ดในตอนเช้า
ครับ
ไปถึงวัดประมาณสักบ่ายสาม สามสี่โมงเย็นเลยราวๆเนี่ยครับก็จะมีผู้ใหญ่กำนันกรรมการวัดอะไรมาชี้จุดจุดที่จะ
ให้ตั้งเวทีครับ
ตั้งเวทีอ่าใช่ครับคุยกันชี้จุดนู่นนี่นั่นพอเริ่มค่ำปุ๊บอ่ะพวกคณะกรรมการเขาก็กลับก็ก็กลับออกจากวัดไปหมดอ่ะ ครับ แล้วก็พวกเราก็ตั้งเวทีกัน สถานที่ตั้งเวทีคือแบบ โอ้โฮ โลเคชันดีมาก คือหน้าเมรุเลย
โอ้โฮ
หน้าเมรุเลย คือวัด วัดเนี้ยจะอยู่คล้าย ๆ เป็นเนินเขานิดหนึ่ง แล้วเมรุอะมัน มันจะตั้งอยู่เนินเขา แล้วมันมีพื้นปูนอยู่ด้านหน้าเมรุ คือถ้าหันหน้าเวทีมา มันก็จะมีลานสำหรับให้เขาเล่นน้ำกันในวัน วันต่อมานะครับ
ครับ
อา ก็เลยได้ที่ตั้งกัน ตั้งหน้าเมรุเลย แล้วเราก็เริ่มตั้งตั้งแต่ ห้าหก โมงเย็น เอ่อ ไปแล้วเสร็จก็ ตั้งเสร็จประมาณสัก สองทุ่ม สามทุ่ม อะไรประมาณเนี้ยครับ
ครับ
อา ทีนี้ผมก็ ตั้งเสร็จก็ ก็ ก็เตรียมหาที่หลับที่นอนกัน เรานอนเพื่อพรุ่งเนี้ย พรุ่งเนี้ยจะรอวงมาเล่นตอนเช้า อะไรเงี้ย ลูกน้องก็ ก็นอนศาลาใกล้เมรุ ก็คือถ้าบ้านเราก็เรียกว่าศาลาธรรมสังเวช
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
อา ลูกน้องก็ เออ เข้าไปนอน ผมก็นอนหน้ารถ รถผมก็จอดอยู่กับเมรุแหละ หันหน้าเข้าหาเมรุก็นอนกับเมรุ เดี๋ยวผมจะนอนเฝ้าของเฝ้ารถ อะไรเงี้ย แล้วลูกน้องก็ไปนอนในศาลา ก็ไม่มีอะไรครับ คืนนั้นไม่มีอะไร พอตื่นมาชึบ ที่มันว้าวเลยคือแบบ เอ่อ บนหัวลูกน้องอะเป็นโลงศพ
บนหัวลูกน้องในศาลา
อา บนหัวนอนอะ อา ใช่ ในศาลาเป็นโลงศพ ซึ่งเป็นโลงเย็น ไม่ได้ ไม่ได้คลุมผ้านะ
ครับ
อา ถ้าพูดถึง ต ต ตามหลักอะ คนจะนอนมันจะง่วงขนาดไหน มัน มันต้องสังเกตก่อนไหมพี่
อา ๆ ๆ ช ต้องดูที่หลับที่นอนล่ะ ซ้ายขวาหน้าหลัง
อา ใช่
แอเรียที่อยู่ติดประชิดเราเนี่ย
ซึ่ง ใช่
ต้องดูก่อนแหละ
ใช่ ซึ่งจะ ถ้า ถ้ามันเป็นโลงศพคงไม่กล้านอนกันนะ
ไม่นอนอยู่แล้วครับ
ไม่นอน ครับ ไม่นอน อา โอเค คือตื่นเช้ามาคือเห็นโลงศพแล้วนะครับ ก็ อ้าว วันนี้ก็ไม่เป็นไร โอ้โฮ ขนลุก ยัง ยังไม่ ยังยัง
โลง
ยังไม่ถึงท่อนพีกนะ แต่ว่าขนลุกรอแล้ว <chuckles>
โลงเปล่าใช่ไหม โลงเปล่า
โลงเปล่าเป็นโลงเย็น โลงเปล่าใช่ครับ
อา ๆ โอเค ไม่มีศพนะ
ไม่มีศพ ไม่มีศพ
แต่มันก็หลอนแล้วล่ะ มันอยู่กับ
อา ใช่ คือมันอยู่บนหัวนอนอะ
อา
มันคือนอนเรียงกัน
ครับ
อ่า ลูกน้องผม อ้าว โอ้โฮ ผมลืมบอกชื่อลูกน้อง ลูกน้องก็จะมี มีไอ้เจี๊ยบคนหนึ่งหน้าตาดีหน่อยชื่อไอ้เจี๊ยบ
ครับ
แล้วก็ไอ้ ไอ้เอสคนหนึ่ง อ่า ไอ้นี่ ไอ้เจ ตัว ตัวเตี้ย ๆ แล้วก็ไอ้อาร์ม แล้วก็ตาชัย ตาชัยนี่จะมีอายุมากกว่าเขา
ครับ
อ่า
คนที่เจอโลงอยู่บนหัวนี่ชื่อ
อ่าตา เจอกันทั้ง สี่ คนเลยครับ เพราะว่านอนเรียงกันสี่คน
อ๋อเพราะก็นอนเรียงกัน
ใช่ นอนเรียงกัน สี่ คน แล้วผม
อา
ผมมีผมคนเดียวนอนหน้ารถ หน้ารถซึ่งจอดอยู่ข้างเมรุ
ครับ
อา ก็ แต่ตัวผมไม่เจออะไรนะ แต่ลูกน้องอะ คือตื่นมาปุ๊บเห็น เอ่อ โลงเย็นอะอยู่หัว อยู่บนหัวนอนเลย
ครับ
อ่า ทีนี้ก็ ก็ไม่มีอะไร ก็เช้ามาก็ ก็ประมาณ สามสี่ โมงเช้า เขาก็เริ่มเล่นดนตรีกันแล้ว เล่นดนตรีกันเอ่อตามประเพณีข่าวว่าครับก็ประมาณสี่โมงเย็นดนตรีก็เลิกช่วงเล่นดนตรีคือไม่มีอะไร
ครับ
ก็คือกลางวันนะเนาะผีเขาไม่มากลางวันหรอกมั้ง
ชาวบ้านก็สนุกสนานเฮฮากันไป
<laughs>
รำวงย้อนยุคกันไป
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
มีกิจกรรมของงานสงกรานต์ประเพณีกันไปครับ
ใช่ครับ ทีนี้ก็ถึงเวลาสี่โมงเย็นดนตรีก็เลิก ก็ต่างคนก็แยกย้ายกลับบ้าน ก็เหลือแต่พวกผมอะสี่ห้าคนที่เก็บเวที
ครับ
เก็บก็เก็บเวทีจนแล้วเสร็จประมาณสองทุ่มเลย
ครับ
สองทุ่มอ่ะพอเสร็จปุ๊บอ่าตามธรรมเนียมของผมผมก็แบบอ่าจมปากจมคำพูดแบบไอ้ลอยๆไปว่าอะไรแบบขอเข้ามาเจ้าที่เจ้าทางอะไรเงี้ย
ครับ
ว่าเออกลับก่อนนะอะไรเงี้ยครับประมาณนั้นเอ่อนึกถึงรถหกล้อบรรทุกเครื่องเสียงสมัยก่อนพี่ท๊อฟฟี่มันจะเป็นหกล้อแบบเอ่อเป็นรถคอก
ครับ
รถคอกรถคอกรถหกล้ออ่าคอกไม้แล้วก็คือคนต้องมานั่งข้างบนบนของอ่ะบนตู้ลำโพงบนอะไรข้างบนน่ะนะ
คอกไม้ ครับ ครับ
อ่าแต่คนที่นั่งหน้ารถกับผมก็จะมีไอ้เจี๊ยบไก่เอ็ก
ครับ
สองสองคนแล้วก็คนที่นั่งอยู่ข้างบนบนกองตู้ลำโพงกองเหล็กก็คือตาชัยกับไอ้อาร์มซึ่งเขาเป็นพ่อลูกกัน
ครับ
ทีนี้พอออกจะออกจากประตูวัดอ่าตาชัยตาชัยคนมีอายุหน่อยว่ากลับก่อนหน้าอะไรเงี้ยไม่ต้องตามไปหน้านะพูดพูดลอยๆอะไรไปเงี้ยประมาณนี้ครับคือประมาณสองสามทุ่มนะอ่าทีนี้พอเลี้ยวรถออกมานอกวัดเราก็จะขี่รถไปเข้ามาในอำเภอเพื่อจะไปหากินข้าวต้มอ่าสองสามทุ่มไปหาไปหากินข้าวต้มกันพอออกนอกวัดผมก็ยกไฟยกเลี้ยวเลยยกเลี้ยวเพื่อจะเลี้ยวเลี้ยวซ้ายไปขึ้นถนนใหญ่อะไร
อาๆๆครับ ครับ
ปรากฏว่าไฟเลี้ยวไม่ติดอ่าก็เริ่มมองมองหน้ากันสองคนกับไอ้คนที่นั่งหน้ารถผมไอ้เอ็กกับไอ้เอ็กกับไอ้เจี๊ยบ
ครับ
<laughs> ก็ก็บอกว่าเอาแค่ไฟเลี้ยวไม่ติดพอนะอะไรเงี้ย <laughs> คือว่าเริ่มเริ่มเริ่มเอะใจแล้วเอาแค่ไฟเลี้ยวไม่ติดพอนะโอเคก็นี้ก็ขับไปก็ก็เขาก็คงไฟเลี้ยวไม่ติดเฉยๆก็ไม่เป็นไรครับก็ขับไปจนถึงร้านข้าวต้มก็ลงจากหน้ารถกันสามคนแล้วก็ไอ้อาร์มก็ก็จะปีนลงจากรถหกล้อ
อา อา ครับ
ปีนลงจากคอกนะแล้วก็ตาชัยนะจะลงที่หลังเพราะว่าเขาจะมีอายุหน่อยก็ก็จะงงงานงงงานหน่อยนิดนึง
ครับ
พอเราก็ไปถึงร้านข้าวต้มแล้วก็ไปนั่งกันสี่คนก่อนแต่ตาชัยยังไม่ไปตาชัยยังรออยู่ที่รถเออเราก็เลยเดินออกมาตามกันว่าทำไมไม่ไปนั่ง
ครับ
เขาบอกว่าเอ้าก็รอไอ้เจี๊ยบอยู่เนี่ยรอไอ้เจี๊ยบมันยังไม่ลงมาเลยว่างั้นซึ่งไอ้เจี๊ยบอ่ะก็คือไปนั่งที่โต๊ะกันหมดแล้วเหลือแต่ตาชัยคนเดียวแล้ว
ครับ
เออก็เลยเอ้าเขา
ไอ้อาร์มก็ไปแล้ว ลูกตาชัยก็ไปแล้ว
ป้าไปแล้วเลยแต่ชัยคนเดียวตาชัยคนเดียวเราก็เลยกลับมาตามกันว่าทำไมไม่ไปเขาบอกว่าเอ้ารอไอ้เจี๊ยบอยู่มันยังไม่ลงมาเลยว่ะ
ครับ
เราก็เฮ้ยไม่ใช่แล้วเราไปนั่งกันหมดแล้วก็รอแต่แกนี่แหละอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็ก็สุดท้ายก็ไปกินข้าวต้มกันเสร็จแล้วตาชัยก็กลับมาที่รถก่อนเพราะว่าเขาก็ไม่ใช่วัยรุ่นเนาะจะไปจะไปคุยกันกับพวกผมก็ไม่ได้อะไรเงี้ย
อา
ก็เหมือนว่ามันรอรอที่รถ
ครับ
ระหว่างที่พวกผมโอ้ยขนลุกสั่นไปหมดแล้วผมอะ <laughs> ก็มารอรอที่รถก็พวกผมก็ซ้ำกับข้าวซ้ำข้าวต้มอะไรที่ที่สั่งกันมานะก็
ครับ ครับ
พักหนึ่งพักหนึ่งก็อ่ะกลับมาขึ้นรถกันก็กินเสร็จก็ราวๆสามทุ่มสามทุ่มกว่าอะไรเงี้ยก็สตาร์ทรถกลับบ้านระหว่างทางกลับบ้านก็มันจะเป็นทางจากอำเภอแก่งคอยเอ่อลัดไปกลับบ้านผมมันจะมันจะเชิงทางลัดหน่อยนิดนึงเลาะป่าเลาะเขาอะไรเงี้ยครับเออมันจะมีช่วงหนึ่งประมาณสี่ห้าทุ่มขับรถสวนกับรถปิกอัพคันหนึ่ง
ครับ
ซึ่งมีคนนั่งหลังรถมานั่งหลังรถมาแล้วเขาสวนกับรถผมรถหกล้อผมอะแล้วคนข้างหลังรถอะเออเหมือนเป็นสาวๆเป็นเด็กๆอะเขากรี๊ด
หือ
เออนั่งนั่งกันไปน่าจะสี่ห้าคนอะข้างหลังกรี๊ดแบบเฮ้เหมือนจะแซวเหมือนจะอะไรเงี้ยครับแต่ซึ่ง
กรี๊ดกรี๊ด ลักษณะของกรี๊ดเนี่ยมันมีกรี๊ดหลายรูปแบบ กรี๊ดกลัว
เออกรี๊ดลักษณะกรี๊ดลักษณะแซว
กรี๊ดกลัว แซวอา
น่าจะเป็นเหมือนแซวอะไรเงี้ยแต่ว่าเออผมก็เลยนึกใจเอ๊ะสงสัยเห็นพวกเราหล่อมั้งอะไรนั่งหน้ารถอะไรเงี้ยแต่ทั้งทั้งที่มันไม่เห็นหรอกนะพี่เพราะว่ามันสี่ห้าทุ่มแล้วมันมืดหมดแล้ว
อา อาครับ ครับ ครับ
แต่เขากรี๊ดผมก็ไม่รู้ว่ากรี๊ดแซวหรือว่ากรี๊ดอะไรคือเขากรี๊ด
อา
อ่ะทีนี้เราก็ก็ขี่ไปผ่านจากที่สวนรถกระบะคันนั้นอ่ะ
ครับ
ผ่านไปมันมันก็ยังไม่รู้สึกว่าเออเออเออเขาเรียกอะไรมันก็รู้สึกยังไม่รู้สึกว่าเหตุการณ์อะไรไม่ดีนะครับ
มันจะผิดปกติ อา ยังไม่ค่อยรู้สึกเท่าไร
อ่าก็ใช่ทีนี้ก็จะไปจะกลับบ้านละทีนี้ก็พอมันจะเริ่มเข้าทางเปลี่ยวเราเลยจอดแวะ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 ปัสสาวะแวะเยี่ยว
ครับผม อา แวะฉี่
อ่าอ่าอ่าแวะฉี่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 ข้างถนนคือแบบเราก็แวะไอ้เยื้องเยื้องหน้าบ้านคนหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวทางต่อไปเนี้ยมันจะมันจะเริ่มเปลี่ยวแล้วเราจะจอดไม่ได้ละอ้าว
ครับ ไม่มีบ้านคนเราก็วังเวงอะเนาะ
ใช่ใช่พอเราพอเราจอดรถแล้วก็ลงไปฉี่หมาหอนแทนที่มันจะเห่าคนนะครับหมาหน้าบ้านคนอ่ะคือแบบพวกเราลงไปสี่ห้าคนเนี่ย
หอนเฉยเลย
หมาเออหมาดันหอนแบบโหหอนโหยหวนเฉยเลยเราแบบโหอะไรวะเนี่ยก็แล้วเออเรายังไม่อะไรพอทำธุระเสร็จเรียบร้อยขึ้นรถมาปิดประตูรถปึ๊บไฟพามาติด
อ่ะ
อา <chuckles>
ก็คือไฟขอทางเอยไฟฉุกเฉินเอยอะไรแล้วแต่คนจะเรียกแล้วกัน
ใช่ ช ใช่แต่เราไม่ได้เปิด
นะ
เรา คือไม่ได้เปิดนะครับ
เราไม่ได้เปิด ไฟคู่แหละ
ใช่ อา
อ่าทั้งที่ไฟเลี้ยวมันไม่ติดตั้งแต่ออกนอกวัดแล้วนะ
ใช่
อ่า
อ้าว ทีนี้ก็เลยมองหน้ากัน บอก ก็เลยบอก "เออ พรุ่งนี้ค่อยคุยกัน"
อ่า
อา พรุ่งนี้ค่อยคุยกัน ก็หลังจากนั้นน่ะ ห้าทุ่มกว่า ๆ ก็ ก็ขับรถจากตรงนั้นน่ะ ห้าทุ่มกว่า ๆ ไปถึงบ้านก็ตี หนึ่ง ตี สอง ก็แยกย้ายกันนอน
ครับ
แล้วก็ทีเนี้ยเช้ามาก็มากันแต่เช้าเลย มาที่บ้านผมเลย
ครับ
คือจะมาคุยกันนี่แหละ เอ่อ เราก็เลย ถามตาชัยก่อนเลยที่ว่า ที่ว่า ไอ้เจี๊ยบยังไม่ลงจากรถ
อ่า
ทำไม อา ที่รอ รอไอ้เจี๊ยบลงจากรถที่ร้านข้าวต้ม เขาบอกว่า เขาเล่าว่า ตอนออกจากวัดอะ เห็นไอ้เจี๊ยบอะปีนออกจากหน้ารถเพื่อจะไปนั่งข้างหลังรถ ตอนรถวิ่งอยู่นะครับ
คือปีนขึ้นมาบนคอกด้วย
อา ใช่
ออกมาจากหน้าต่างรถที่เพราะว่า
อาออกมาจากหน้ารถ อา ใช่เพราะว่ารถรถ
โน้ตโน้ตโน้ตเป็นคนขับรถหกล้อเองใช่ไหม
ใช่ ๆ ๆ ใช่ครับ
แล้วก็ไอ้ไอ้เจี๊ยบนั่งอยู่ข้างหน้า
อา
กับ
กับ กับไอ้เอ๊ะอีกคนหนึ่งลูกน้องอีกคนหนึ่ง
เอส
ใช่
แต่ตาชัยอยู่บนหลังคาบนคอกกับอาร์มลูกชาย
ใช่ บนคอ อา ใช่ ไอ้ เขาบอกเห็นไอ้เจี๊ยบอะปีนขึ้นมาจากอา
โผล่หน้าปีนขึ้นมา
ใช่ ปีนมาจากหน้า หน้ารถ พอถึงร้านข้าวต้มก็เลยได้รอไงว่า
อ่า
ทำไมมันไม่ลงมา อะไรเงี้ย
อ๋อ
<chuckles>
แล้ว
ทั้งที่มันไม่ได้ปีน
ครับนั่งอยู่รถเนี่ยปกติ
อา ใช่ แต่ตาชัยเป็นคนเห็น ทีนี้ เอ่อ พอ พอ ช่วงกินข้าวต้มกัน ตาชัยมารอรถ เขาบอกว่า แต่ไอ้เจี๊ยบนี่แหละ ไอ้คนหน้าตาดี เขาบอกหน้าตาดีหน่อย เราก็เลยว่าไอ้เจี๊ยบนี่แหละ มาขอบุหรี่ดูด
อ่า
ระหว่างที่ตาชัยนอนรอที่รถนะ แล้วพวกผมนั่งกินข้าวต้มอยู่นะ มาขอบุหรี่ดูด เขาบอกเขายังควักให้ ควักบุหรี่ให้นะ แต่ไอ้คนนั้นน่ะมันไม่เอา
อ่า
อา คือแบบนิ่ง อะไรเงี้ย
ไอ้เจี๊ยบไม่เอาแต่มาในรูปแบบของไอ้เจี๊ยบใช่ไหม
อาไอ้ อา แบบ คือเขาบอกว่า อ่า วัยรุ่นหน้าตาดี
อ๋อ
อา เราก็เลยบอกว่าคงจะเป็นไอ้เจี๊ยบ เพราะว่าไอ้ ไอ้ใน ในทีมน่ะไอ้เจี๊ยบมันจะหน้าตาดีกว่าเขาหน่อยหนึ่ง
ครับ
อา เขาบอกเขา เขาควักบุหรี่ให้มันนะ แต่ว่า มันไม่เอา มันทำเฉย อะไรเงี้ย
ครับ
อา ทีนี้ก็เลย อ่า ไอ้เรื่องตรงร้านข้าวต้มก็ ก็ ก็มีประมาณนี้
ครับ
พอเสร็จแล้ว เอ่อ ที่ ที่เราจอดแวะฉี่กัน
ครับ
เอ่อ ทางข้างหน้าไปอีกนิดหนึ่งอะ มันจะเป็นเหมือนทางลัด ทางเขา อะไรเงี้ย แล้วมันจะมีศาลอันหนึ่ง มันจะมีศาลอันหนึ่ง เราก็เลยคิดว่า ไอ้ตรงที่หมาหอนตรงนั้นน่ะ
ครับ
เหมือนคนที่มากับรถเราอะ เราต้องคิดว่าใครต้องมากับรถเราแน่ๆ
อา
เขา เขาต้องลงตรงนั้นแล้วล่ะ เพราะไปข้างหน้ามันไปไม่ได้แล้ว เหมือน เหมือนถ้าเป็น เหมือนแบ่งดินแดนกันแล้ว
อา
อา ผมเลยคิดกันว่างั้นนะคือคือเดา
ครับ
เดาทางกันว่าอย่างงั้น เออ แล้วก็ เออ ลืมไปที่ว่าขับรถสวนอะ แล้วก็มีคนกรี๊ดอะ ผมว่าเขาต้องเห็นอะไรบนรถผม
อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่แซวคนหล่อหรอกใช่ไหม?
อา ใช่ เพราะ ม สี่ห้า ทุ่มมันมองไม่เห็นใครแล้วครับ เพราะว่าในรถเราก็ไม่ได้เปิดไฟในเก๋ง อะไรเงี้ย
อา
เออ ผมคิดว่าเขาต้องเห็นอะไรนั่งบนรถผมแน่เลย เขา ถ้ากรณีเหมือนตาชัยเห็นอะนะ
ครับ
ว่าคนที่สวนรถผมอะเขาต้องเห็นใครนั่งอยู่บนหัวรถผม อะไรเงี้ย เราก็เดาอะนะ แล้วก็
อา
แล้วก็ที่แวะฉี่ แล้วก็แวะฉี่ที่หมาหอนอะ ผมก็บอกมันต้องมีคนที่มากับรถผมอะต้องลงตรงนั้นแล้วล่ะ
อืม
เพราะว่าทางไปข้างหน้ามันจะมีศาลศาลหนึ่งครับ อยู่ตรง เอ่อ ตีนเขาอะไรสักอย่าง เหมือนว่าเขาจะไปต่อไม่ได้ เพราะว่ามันน่าจะเป็นพื้นที่ของศาลนี้อะไร โอ้โฮ ขนลุกมาเลยพี่
ครับ
อา มันเหมือนจะเป็นพื้นที่ใครพื้นที่มันแหละ คิดว่าอย่างงี้นะครับ
อืม
อ่า เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็ อ่า สุดท้ายอะเรื่อง เรื่องก็จะไปหนักที่ตาชัยแหละ แต่ว่าประมาณเนี้ยครับ เสร็จแล้วเราก็เลยโทร ผมก็เลยโทรกลับไปถามที่พวก พวกอยู่แถววัดที่เราไปเล่น
ครับ
ว่าวัดเนี้ยเคยมีเหตุการณ์อะไรแบบลึกลับหรืออะไรไหม เขาบอก เขาบอกก่อน ก่อนหน้าที่จะ เราจะไปเล่นน่ะ เพิ่งเผาศพวัยรุ่น
ฮะ
ใช่ เพิ่งเผาศพวัย รุ่น
คุณสาว ส วัยรุ่นหน้าตาดีที่ ที่บอกอะนะ
ใช่ ใช่ เออ เขาบอกวัยรุ่นหน้าตาดี
อ๋อ
เราเลย โอ้โฮ ถ้างั้นถึงบางอ้อเลย
อื
ใช่แสดงว่า
ม ยังหมาด ๆ อยู่
อา ยังหมาด ๆ แล้วก็แบบแล้วก่อนเราออกไปเราอาจจะไปพูดอะไรแบบ
สด ๆร้อน ๆ
ก่อนที่จะออกจากวัดอะ ที่เราเก็บเวทีเสร็จอะก่อนที่จะออกจากวัดอะ
อ๋อ
ตาชงตาชัยอาจจะไปพูดอะไรแบบ มันไม่ไม่ไม่
แล้วไอ้ แก๊งเราก็อาจจะเป็นเด็กหนุ่มวัยรุ่น รุ่นราวคราวเดียวกัน
ใช่ ใช่
อาจจะอยากตามไปด้วย อาจจะอยาก เอ่อ อะไรเงี้ยเนาะ
ใช่
อื
ใช่นั่นแหละ
ม
มันก็เลยถึงแบบ อ๋อ แสดงว่า อ้าว ถ้า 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 ถ้าอย่างงั้นเนี่ย ที่เราเจอน่ะคง คงใช่หมดแล้วล่ะ คือเรารู้สึกหมดทั้ง สี่ห้า คนเลยอะ
ครับ
คือ คือ คือใช่แล้วล่ะ เสร็จแล้วผมก็เลยบอก ก็เลยหลังจากนั้นน่ะ เลยบอกหัวหน้าบอกว่า ถ้า ถ้า ถ้ามาเล่นวัดนี้ผมไม่มานะ
อ๋อ เอ
<chuckles>
อ ก็จริง
ใช่
ๆ แล้วก็ พอหลังจากที่เรามาคุยกันวันรุ่งขึ้นแล้ว สรุปเหตุการณ์ต่าง
ครับ
ๆ นานาแล้วเนี่ย หลังจากนั้นเราก็ไม่ได้เจออะไรอีกเลย
ไม่ ไม่เจอ แต่ว่าอาทิตย์ต่อมาเราต้องไปเล่นอีกวัดหนึ่ง ซึ่งใกล้วัดนั้น
ครับ
ก็ทีนี้ ทีนี้ผม ผมรู้ทันแล้ว ผมไม่ไปกับลูกน้องแล้ว ปล่อย ปล่อยเขา <chuckles> ปล่อย
<chuckles>
ปล่อยไปตั้งกันเอง
ครับ
จะ จะ เอ่อ เล่าอีกต่ออีกนิดเดียว เพราะอีกวัดเนี้ยมัน
ได้ครับ
มันจะไม่ ไม่ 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 ไม่ยาวเท่าไร
ครับ
เอ่อ วัดเนี้ยก็จะเลยจากไอ้วัดเดิมไปประมาณสัก สอง โล
ครับ
ผมก็ได้แต่ไปส่ง แต่ผม แต่ผมไม่อยู่ ทางเข้าไปแบบ โอ้โฮ สองข้างทางเหมือนข้างในมันจะไม่มีวัดอะพี่
ครับ มันดูไม่น่ามีสิ่งปลูกสร้างบ้านคนหรือวัดวาอาราม
ใช่สองข้างนี่เหมือนเป็นต้นยาง เป็นต้นสักอะไรแบบเหมือนป่าเลยอะ
อา
อา แล้วก็มีวัดอยู่ข้างใน
แล้วเจอไหม?
อ๋อเดี๋ยว เออ ผม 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 ผมพูดเลยไปนิดหนึ่ง เราก็เลยมานึกย้อนหลังที่ว่า พอค่ำมาแล้วทำไมพวกกรรมการอะไร พวก พวก เขาไม่อยู่วัดกันเลยอะ
คนจ้างงานอะ
ใช่
ไปหมดเลยเจ้าภาพไปหมดเลย
ผมก็เลยว่า โอ้โฮ แสดงว่าวัดนี้ก็เฮี้ยน <chuckles> เฮี้ยนพอสมควร
อา
ขนาดคนที่นั่นเขายังไม่อยู่กันเลยตอนคืนอะ แล้วปล่อยให้เราอยู่กัน สี่ห้า คน แล้วพระเพอะเขาไม่ ไม่ได้มาสนใจอะไรเลยนะครับ
อยู่ในกุฏิ ไม่ ไม่ไม่
ใช่ เออ เขาก็ เขาก็เงียบของเขา แล้วเราก็ตั้งเวทีกันอยู่ เออ ก็เราก็เลยนึกว่า อ๋อ คง คงเฮี้ยนจริง ๆ อะไรเงี้ย